สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิวรรณ เติมพงษ์เป็นครูโรงเรียนวัดคลองพลูนะคะ สาขาวิชาเอกคณิตศาสตร์ วันนี้นะคะเราจะมาพาทุกคนไปรู้จักกับโรงเรียนของเรากันนะคะ จะมาดูกันซิว่าโรงเรียนเรามีการเรียนการสอนเป็นอย่างไร และมีบริเวณไหนของโรงเรียนที่น่าสนใจกันบ้าง ตามกันไปเลยดีกว่าค่ะ โรงเรียนของเรานะคะเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่นะคะ เป็นโรงเรียนขยายโอกาส จะสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ นักเรียนของเรามีประมาณ 800 คนนะคะ โรงเรียนของเราเนี่ยจะสังกัดอยู่ในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาครนะคะ โรงเรียนเราเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนที่มีเขตพื้นที่อยู่ทางด้านข้างรั้วติดกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนอื่น ๆ ของโรงเรียนของเรานะคะ ซึ่งโรงเรียนของเราเนี่ยจะอยู่ในแหล่งชุมชน จะมีโรงงานต่างๆ อยู่รอบๆบริเวณโรงเรียนมากมายนะคะ ก็จะมีนักเรียนที่มีผู้ปกครองทำงานอยู่ในบริเวณแถวนี้นะคะ ตามโรงงานต่างๆนะคะ ก็จะให้ลูกหลานมาเรียนที่โรงเรียนของเราค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องพยาบาลของโรงเรียนค่ะ นักเรียนที่มีอาการไม่สบายก็จะมาพบคุณครูพยาบาลที่ห้องนี้ได้ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นห้องคอมพิวเตอร์ของนักเรียนชั้นมัธยมค่ะนี่นะคะเป็นห้องคอมพิวเตอร์ อันนี้ก็คือนักเรียนก็จะวางกระเป๋าวางรองเท้ากันด้านนอกแบบนี้นะคะแล้วก็เข้าไปเรียนข้างในค่ะ ไม่ให้เอาอะไรเข้าไปข้างในเลยนะคะ ตึกนี้นะคะจะเป็นตึกของนักเรียนมัธยมค่ะ ส่วนถัดไปนะคะ ก็จะเป็นตึกสีชมพู ตึกมัธยมเนี่ยจะเป็นตึกสีเขียว ส่วนตึกสีชมพูเนี่ยจะเป็นตึกของน้องๆประถมค่ะเราจะไปดูตึกน้องๆประถมกันนะคะไปเลยค่ะ นี่นะคะ ตึกสีชมพูซึ่งสีเขียวและสีชมพูก็จะเป็นสีประจำโรงเรียนของเราค่ะ มาเลยได้ไหมอะนี่ก็จะเป็นบริเวณสนามเด็กเล่นของน้องๆอนุบาลนะคะ ก็จะมีเครื่องเล่นหลายอย่าง เอาไว้เสริมพัฒนาการให้กับน้องๆอนุบาลค่ะ นะคะ สีสันสวยงามค่ะ ไปแล้วนะคะสำหรับการเดินดูบริเวณต่างๆของโรงเรียนวัดคลองคุนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการจะส่งบุตรหลานมาศึกษาต่อที่โรงเรียนวัดคลองคุของเรานะคะสำหรับดิฉันนางสาวนิวรรณเติมพงศ์ นะคะหมู่เรียนบริหารการศึกษา ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ขอบคุณค่ะ